สวัสดีครับ
อู้ใส่เกียร์
โอ้เอาครับโอ้เอาเย็บเย็บจานชายเย็บ
โอ้ พี่เร็วๆ
เย็บเย็บเย็บโอ้ มาดูครับจานชายตอนนี้
โอ้
ขับเจ้าซุปเปอร์เกต
พี่เครื่องเรา
ตามเจ้าหมาขาวครับ
เครื่องเราใหญ่กว่าพี่
โอ้ จวดเลยครับคุณ เจ้าหมาขาวจวดเลยครับ
ตามนั้นจานชายตามทันไหม
ทันไหม โอ
โอ้้มาขาวไปใหญ่เลยโว้ย
โอ้ยเทนที่จะรอกันก่อนเนาะ
โอ้
ตายตายตาย ไม่ทันเลยครับ
ไล่ไม่ทันครับ
ไล่ไม่ทันเลย
จานจานชายสับเกียร์ไม่เนี่ย
ตรงนั้นน่าจะทันนะทางขึ้นบ้านอะ
เกียร์เจ็ดแล้ว
ที่ไม่ทันเนี่ยเพราะว่าเข้าเกียร์ยากครับ
ใช่
จานชายเข้าเกียร์ยากกว่าจะเข้าได้
กว่าจะเข้าได้นี่เขาซัดสองเกียร์แล้ว <laughs> เขาไปปูดมานู่นแล้ว
เสร็จบนนอกมือนี้เนาะ
เสร็จไหม
ให้วิ่งกันสองคัน
สิบหรือยี่สิบ
ยี่สิบกว่านั่นแหละ
โอ้ยี่สิบไม่เสร็จหรอ
เสร็จหรอ แรงแต่ตามมาข่าวไม่ทันนะนะ
ภายในแรง
ฐานนี่ฐานแล้ว
อี
จอดรอก่อนนนจอดรอก่อน
จานชาย
รอทำไม
โอ้
ต้องอาจารย์โอ้ใส่เกียร์
โอ้จานโอซับอยู่นั่นแหละ แงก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 อยู่นั่นแหละ โอ้ขายอะไร
โอ้ไข่กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งจ้า
เพิ่งจับเป็นครั้งแรก
นี่อะไรนี่ฝรั่งบ่โอ้ฝรั่งมาถ่ายรูป
ผักสีดา
ฮัลโหลโอ้งามคักเอ้ยมันคอยมันวะ โอ้
ผักสีดา นี่เห็นไหมพอมันเริ่มวิ่งเริ่มนั่นปุ๊บแอร์มันเริ่มเย็นเห็นไหม
ไม่เย็นปกติมันเย็นกว่านี้อีกเดี๋ยวให้พี่เก่งดูให้มาถึงแล้ว
พี่เก่งมาถึงแล้ว
ถึงแล้ว พี่จอดหน้าไอ้ตรงบ้านหน้าบ้านเลยเด้อ ขึ้นไปตรงนั้นแหละ
ขึ้นเลี้ยวเลี้ยวขึ้นไปเลยบอก
ล้างรถ
ครับแล้วก็จอดผมจะให้พี่ล้างยางให้ผมคืนไง
ไม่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 
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องล้างให้ผม
ไม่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  ไม่ ไม่
อืม
พี่เป็นคนขับเปื้อนอ่ะผมบอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไป
พี่รันสองเสียงอ่ะ
เออ
เออ
บอกว่าอย่าไปอย่าไป
งั้นผมจะแอบจอดตรงนี้แหละ
โอ้บอกไม่ฟังเลยอ่ะ
มีการบอกซอยแคบแหม
ไม่ฟังกันบ้างเลย
ไม่มันแคบจริงๆมันเลี้ยวยากรถมันยาว
อะ
รถมันยาวแต่ถ้าตอนแต่ถ้าไอ้ล้อ
อืม
เดียวมันได้อยู่อันนี้มันล็อก
มันจะยาวอะไรทรพ่วง
อืม
มันแคบจร
ริถพ่วงยังเข้าได้เลยพี่
งๆ ขนาดแต่หกล้อยังจะนั่นหนอ
จอดตรงนั้นเลยจอดข้างบนบ้านเลย
ช่างเก่งโมดิฟาย ผมต้องไปซื้อของเนี่ย
ที่อะไร
ไปซื้อกับข้าวที่ตลาด โอ้
อะไรหูอะไรอ่ะ
ควรจะใส่เกียร์เข้า จานชายว่านา
มันจะแตกไหมปูนเนี่ย
แตกแล้วพี่
ฮะ
ไม่แตกหรอก
จะแตกใช่ไหมคือล้อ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  คือล้อพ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 อ
นี่แหละ
อ่าแจ๋ว
อาชีพต่อไปของอาจารย์ชายครับล้างยางครับ
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน เดี๋ยวลงเอาไปไปเอาไม้ลองก่อน
พี่ตูด ตูดไม่พ้นนั่นน่ะต้องเข้าอีก นั่นแหละ
ใส่รองเท้าผิดคัน
ยังไม่รู้ดูสิยังไม่รู้
นั่นแหละใครขับไปล้างเลย
ความรู้สึกมันไม่แตกต่างเลยใช่ไหม
หืม
ความรู้สึกไม่แตกต่างเลย
ออกได้อยู่ตรงมาใส่ตรงนี้ ออกได้อยู่
เอาคนขับอะ
เอา
เอา
ล้างเลย
พี่เสียง
ล้างไม่ได้ปวดหัวเข่า
อื
สองเสียง
ม
เกี่ยวอะไรของเขา
อย่าอย่าอย่า
สองเสียง
ปวดข้อมือด้วย
<laughs> ดูดิ
สวัสดีครับ
เนี่ยสองเสียงแข่งแข่งเสียงเดียว
ไปแล้วเราเข้าชมรมคนเป็นเกา
เรียบร้อย
เอา
เดินไปเดินพื้นบ้านเสียท้อไปหินอย่างเงี้ยเดินแม่งเจ็บข้อเลยอ่ะ
เนี่ย
มันมันทิ่มตรงเนี้ยฝ่าเท้า
อันนี้นี่ นี่ใส่รถตู้นะ
เม็ดใหญ่อะพี่
เอามาฝากใส่รถตู้
เป็นก้อนมันไม่แตกไง
ครับ
อืม
โอ้สวยเลย
สวยไหม
มันแทงไง มันแทง
โอ้ยางอย่างอย่างดีเลยนี่
ยางใหม่เลยอ่ะ
เดินแล้วมันกลมไงมัน
เออ
ป๊
ขับสบาย
ขา
าบ
เลยเนี่ย
มันเดินแบบ
งอ
เท่า
เดิน
เว็บเลยเนาะ
ไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
รู้สึกแบบมันเดินไม่สบายใจ
หืม
เท่าไหร่
แกเอามาให้ฟรีดิ
เอาไม่ฟรี
ครับ
อุ้ยทำไมเป็นคนใจดีอย่างนี้
โอ้แต่ไหนแต่ไรแล้วพี่เก่งอ่ะ มีแต่เอามาให้ผมเท่านั้นแหละ
ผมก็เอามาให้ฟรีนั่นแหละ
มีเมียยัง
ฮะ
มีเมียยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ครับ
โอ้สมพอแต่แกใจดีเลยงั้น
เปิดอูให้เลยนี่ใส่หลังคาเรียบร้อยมีพื้น
ผมไม่เปลี่ยนนะสอง
ใช่ไหม
เลยหน้าบ้าน
ไม่ไม่ไม่ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหม
เห็นไหม
ไม่เปิดอูเลย
เก็บอุปกรณ์หมดแล้วเนี่ย
แม่ลองหัวฉีดแล้วก็บนข้างหมดเลย ฝาถัง
โอ้
เป็นฝาครอบด้วย
แพ้
นี่ออกฝั่งนี้นี่
โอเค
แพ้
ได้ไหม
ฝาครอบ
ได้ได้ได้
ได้ <coughs> เดี๋ยวไปเอาเปลงมาล้างรถก่อน
ลูกยางฝาครอบ
มีวงเวียนด้วย
แป๊บหนึ่ง อย่าทำเป็นอย่าทำเป็นลืมครับ
ไม่ปวดข้อมือ
เอา แปรง
เรียก
ไป
มันปวดข้อมือเนี่ยปวดจริงๆมันกดไม่ได้
เอาไป ไม่ต้องกดหรอกครับวางงี้เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้อ่ะ
อุ้ยอย่าทำบาปเลย
โอ้ก็ผมบอกว่าอย่าไปอย่าไปเนาะ
เดี๋ยวยาวยอดวิวยาวยอดวิวมาคิดถึงหัวใจผมบ้าง
เนี่ยเขา <laughs> ไม่ได้เอา เราต้องลงโทษเนี่ย
เดี๋ยว
ลงโทษโทษฐานไม่ฟังครับ
จะเอายอดวิวอะคิดถึงหัวใจผมบ้าง
เป็นไร
แม่ ผมอายุเยอะแล้ว
นี่
ผมขับให้นั่งนะก็ดีแล้ว
แม่ใจ
จะให้ผมลาไง
พี่ชายพูดคนเดียวจะเจอใจล่างไม่เก่ง
อะไร ก็บอกนึกถึงหัวใจก็ให้ใช้มือไม่ได้ใช้หัวใจ
เออ
เนี่ยข้อมือมันเจ็บ
พี่
อะ
นี่เขาเรียกว่าการถ่ายโทษ เราทำผิดเราต้องเราต้องยอมรับผิด
ไปทำอะไรผิด
ฮะ
ขับรถไปลุยโคลน
ก็ ขับรถไปลุยโคลน บอกอย่าไปอย่าไป
พอแล้ว
โอ
ออกออกออกเอ็ก้เอารถออกเอ็ก
ยอมเลย ฮะ
บังลาดิ
อยู่กับบอย
โอ้มีเคยเลย
มันนั่งได้เมื่อเมื่อเลย ถ้าอยู่กับบอย
วันนี้ที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวต้องฉีดน้ำก่อน
อ๋ออะไรไม่สบายอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับเสียตินนะครับ
ครับผม
เสียตินผม เอฟ ซี นะครับ
ครับ
พอดีผมเห็นผมเห็นที่ให้เหล่าน้อยเชื่อมฟันไม่กลัวครับ
ครับครับครับ
ตรงปลายด้านหน้าผมเห็นมันแหลมแหลมมาผมกลัวเดี๋ยวน้องตาต้ามจะวิ่งเล่นแล้วโอ้ยพี่อยากจะพูดถึงเลย
อ๋อ ครับ
มันที่มันโผล่มาครับ ผมว่าถ้าตัดตรงตรง น่าจะดีครับเผื่อเราเผื่อคนอื่นด้วยไม่ใช่เผื่อตาต้าเผื่อกลางคืนมีใครเดินไปเอาของอะไร
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจิ้มดินไว้ครับ
อ๋อได้
ครับ เพราะว่าผมจะผมจะเอาไปไปไปขุดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันก็หายเลยแหละเพราะเราเป็นโรงงานอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ผมกลัวตาต้าเผื่อน้อง
ผมวางอย่างนี้ผมวางให้เอาเข้า
ค่อยใส่รองเท้าด้วยกลัว
ครับ
ยิงตรงนี้แล้วก็เดิน
ขอบคุณมากเลยพี่
แล้วผมผมจะเนี่ยเดี๋ยวร่วมจะร่วมทำบุญสักพัน
ปลอดภัยกว่า นั่นแหละ นั่นผมโดนดู
โอนเข้าบัญชีไหน
สายไฟมันเก่าแล้วเนี่ยครับถึงหลังคาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะช่วยเรื่องบ้านนะครับ
เป็นสังกะสีเก่ามัน
ถูถูไป
อ๋อ
บาดอ่ะ
นั่นแหละ
ปัก
ครับครับ
ก็ของผมเนี่ย
มีมีไลน์ผมไหมเบอร์นี้อ่ะ
ดีคืนดีไป
เหี้ย
เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบอร์นี้เลยครับ
ก็นั่นกรมไฟฟ้ามาเล่นไม่ไม้เลย
ได้ได้เดี๋ยวผมทักไปนะครับ
ได้ครับได้ครับผม
ครับ
แล้วก็
ครับครับสวัสดีครับครับ
ก็มามา ถูตรงนี้ตอนแรกผมให้เขาแบบมาตีแหลกตรงเนี้ย
นู้ป่ายนู่นนะ
เออว่ะ
เนี่ยตีบนหลังคาเนี่ย
มาตีแหลกแล้วให้เขาเดินท่อมาเนี่ย
เอ็ก เอ็งเอ็งตัดแก๊สเป็นไหม เบ้าตรงนี้ให้พี่หน่อยวะ
เออ
เอฟ ซี โทรมาบอกว่า
ตัดเหล็กยังพอว่า
มันแหลม ตัวเนี้ยอันตรายเนี่ย
นี่เราตัดแก๊สตัดตรงนี้นี่ตัดแก๊ส
เนี่ย เว้าหลบนิดหน่อย
เฮ้เอ็ก
เผื่อใครโดนเดินมา
นี่ตัดแก๊สนี่เอาเลื่อยมานี่
ไหน เออตัดแก๊ส
เออตัดแก๊สเนาะ
แก๊ส
เออ
ตรงนั้นบ่
เออเลื่อยเลยเนี่ยเอาไว้ตัดแก๊ส
เรื่อยเลย
เนี่ยเห็นไหม ถ้าตัดเหล็กยังพอว่าหน่อย
นี่เด้ช่างเลย
อย่าเปลี่ยนเรื่องครับ อย่าเปลี่ยนเรื่อง ไปเลย เร็วๆอย่าเปลี่ยนเรื่อง
เอาที่ดี
ผมคิดว่าลืมแล้ว
ยัง ไป
โอ้อุตส่าห์เบี่ยงเรื่องเลยนะ
ยังไม่ลืมนะ โอ
สองเสียงเนาะ
้
สองเสียงแข่งเสียงดัง
ทำทำเป็นมาคุยเรื่องอื่นฮะ
พอแล้วมั้ง
ฮะ โอ้อะไรยังไม่ได้ล้างเลย
พอแล้วมั้ง
โอ้
อย่าอย่าไปเดี๋ยวผมจะขับแบบไม่เปื้อน
ไม่จริงๆมันแคบจริงๆทำงานเลี้ยวตรงนั้นแหละแต่มันมันมันมาแคบอยู่ตรงในบ้านนะ
ใส่เบ็ดแล้วบ่
เป็น สี่ฮะ
กัญชายกให้หน่อยวะ
ยังไม่ได้ใส่แบต
จะเว้าตรงนี้
ไม่ต้องยก
เนี่ย เว้าฝั่งนี้ด้วย
เนี่ย
ให้มันมนหน่อย
เอออันนั้นก็ขันสุดไปแล้วมั้งลืมขันเข้าเปล่า
กลัวเด็กเดินเตะไงไม่ใช่เด็กหรอกเรานี่แหละ
เราเนี่ยแหละจะเด็ก
อืม
แค่ก็ลืมขันเข้า
ที่ไหน
ทะลุเลยนี่
แล้ว
อืม
เออแล้วตั้งนานเขาไม่ได้ปิดเลย ใช่ป่ะ
น่าจะใช่พี่มันหมุนไปไม่ได้อะ
เออเนี่ยเขาไม่ได้ปิดเปิดไว้
ใช่ไหมเปิดไว้ป่ะ
เออ ปิดขายยาก
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โทรไปหาเสียบอยก่อน
เจตินมีเบอร์โทรเจแนนไหม
ครับ
มีเบอร์โทรเจแนนไหม
ไม่มีครับ
ถ้ามีเบอร์โทรเจแนนบอกว่าช่างเก่งมา
ไม่
เนี่ย
เราคุยกันยังไม่จบเลยเนี่ยเรื่องล้างรถน่ะ
เขาเปลี่ยนเรื่องเลยพี่
นั่นแหละ
อุตส่าห์เปลี่ยนเรื่องแล้วก็ยังวกมาที่เก่าอีกเลย
ยังยังยัง ยังไม่จบเลยอ่ะ ทำให้เด็กดูหน่อยแล้ว
ไหน
ผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
นู่นดูมาขาวนี่หอนนู่นนู่นอยู่นั่นน่ะ
ไล่ตามก็ไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ก่อนให้พี่เก่งดูเอให้หน่อย
เอาก็เห็นบอกว่าเย็นแล้วนี่
ไม่เย็น ไม่เย็นเลย
โอ้เย็นจนจะถึงเวลาถอนเบียร์แล้วจะเอาเย็นขนาดไหนอีก
อืม